สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งหนองบุญมาก ครับ ไปครับ กินข้าวเที่ยงกันครับวันนี้ครับ เดี๋ยวพาไปกินข้าวเที่ยงกับทีมงานสุดหล่อบ่อดินครับ เดี๋ยวไปดูจารย์เทืองขุดสระ เปิดสระใหม่ แสดงว่าน้ำออกอย่างดี น้ำออกอย่างดีนี่จารย์
เครื่องมันกี่ร้อน อากาศมันร้อน
เดี๋ยวให้ดูน้ำเต็ม
เต็มไหน สูบทิ้งมันเหรอ
สูบทิ้งไหมแล้ว โห สูบแห้งแล้ว
จักขุดสระไอ้ว่า 3,000 โบก
โอ้ ออกดีอยู่ซ้ำนี่ ทำไมเป็นกระบองกระแบงอย่างงี้ล่ะ
3,000 โบก
โอ้ย ตายยังไง นี่ครับ คนขับนี่ 3,000 โบกเลยครับ <laughs> ไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย น้ำออกดีโพด ใส่เตรียมพร้อมเลยครับ แล้วกินข้าวเที่ยงเสร็จ ไปต่อครับ ลุยกันต่อ
เฮ้ย ไม่สั่นหรอก
ได้ไอ้ยำ
<laughs>
เดี๋ยว
เอาตอนคุณป๋าเถอะ
ทำไมงั้นล่ะ ไม่ได้แต่น้ำตอนล่ะ ทนไม่ได้
ตอนคุณป๋า
ทำอะไรอีกอะ กินข้าวก่อน โอ้ตาย ยังไม่กินข้าวเลย
ก่อนเขากำลังอาหารเนาะ
สามเวลาเลยใช่ไหมนี่ เกาเหลา เกาเหลา
เออ นั่นกีฬาอารมณ์เด้อ
ดีไปจุดถูกบอก
ตักให้แล้วเด้อ 5 บาท เอา 5 บาท
อ๋อ
5 บาทพอจ้ะ อู้ แกงอะไร แกงถั่วแปบ แกงมะรุม
ถั่วแปบ
โอ้ย ซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่
เก็บบ้าน
ถ่ายเนียนกิ๊ก นิ่งเปี้ย
เออ
15,000
15,000
โอ้ย โอ้ย มือกูนี่เนาะ
ใช่ มึงซื้อใหม่ด้วย
มึงเหรอ
จารย์เทืองจับยังไม่สั่นเลยนี่ โทรศัพท์มันดี
เมา
มาจับเมาเลยใช่ไหมจ๊ะ
กูคือสั่งเหรอ
อันนั้นเลย เมี่ยงมะแดงนี่ใครได้เมี่ยงมะแดงมาจากไหน
โอ้ย มีคนเดียวแหละ มีลาว
โอ้ เป็นตาเสียบเสียว แต่ว่ากว่าจะ
โอ้ย โอ้ย
ปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดอะเนาะ
โอ้ย
ห้องน้ำมีด้วยนี่
ห้องน้ำก็มีของเขาแล้ว
จืดนี่
เลาะทางไปมีปลา
แกงอะไร แกงอะไร ไตใหญ่
แกงอะไร แกงจืด แกงอะไร แกงจืด
โอ้ ขอบคุณครับ
ตับใหญ่
โอ้ เป็นตาเสียบเนาะ แกงไอ้นั่นน่ะแกงนั่นจองเด้อนั่นน่ะแกงถั่วอะไรน่ะเขาเรียกอะไรน่ะ
แป๊บ
อันเนี้ยมีปลาแห้งกันน่ะจอง
ของคนเฒ่าเว้ย
เกียงคนเขา
โอ้
เก่งตัวเนี้ย
ลากมานี่เลยแล้วกินคนเดียว
อะไร
มีเม็ดไปดู
เอาวันน้องก็หิว
ที่เรายัง
ครับผม
ฮะ
นี่กุ๊ก
เกี่ยวบ่าย
มือปรุงมือปรุง
โอ้ยสั่นหมดเนี่ย
ทำไมสั่นละหยึกเลยเว้ย
เกียกวิ่งอยู่ขั้นเดียว
เด็กอยู่ไหน
ไปว่าไปหาซื้อกันเถอะ
ไปวิ่งกับใครอ่ะ
เดี๋ยวอย่างวะ
อะไรต่าง
ไปว่าไปหาซื้อกันเถอะ
โทรมาเด่นนอกก่อนเมื่อกี้นี่โทรมา เด่นนอก
มือลอยหลักฐานกันเหรอโค้งเห็นหลักฐานแล้วโค้ง
ใครน่ะ
หลักฐานแล้วโค้งกันเลย
ชนกับชนกับนี่ดิ
เดอะฟาสเดอะฟาสเดอะฟาส
เดี๋ยวมันฮักลงอีกนะ
ฮักลงอีนายเหรอทำไมฮักลงหูชนแท้
มาเด้อมากินข้าว
คนให้ดูมึง
คน
อร่อยไหม
นั่นเอง
จ้าเอ๋ยอุ้ยเลย
ยืดน้ำปลาแช่น้ำปลาไหม
เออน้ำเวไซก็ไม่คนกันเนาะ
คนวิ่งละคนมา
คนแต่ในกลางเว้ยแล้วก็เข้มเนี่ยนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่ะเจ๊
เมื่อขวด
เอาให้ตะแกแล้ว
ว่าเมื่อขวด
อร่อยยังอร่อยยังได้กินนานนี่นะ
ผมรถ
อร่อยแล้วใช่ไหม
ปรุงนานเลยดิ
ก็เรียกว่ารอนานแล้วนะนี่น่ะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ยืด
โอ้โห
หมดเลยหมดแล้วเราคิด
อันเนี้ยไม่กินเลยไม่กินแล้ว
ยัง
ตักมันอยู่จืดจืดตักมันอยู่
เนี่ยนะ
เหลือจะเที่ยวสิ
เดี๋ยวนับ
ครับแล้วก็
เช็คต้องเช็คเลยดิ
เขาเอาเท่าไหร่หรือว่าเอาแค่เต็มอะ
เอาแค่ร้อย
เอาแค่ร้อยแม่ใช่แค่เต็มยังมันก็จะเต็มอยู่แล้วนะ
มัน
อีกจักคนละรอบเนี่ยก็เต็มแล้ว
เออมันจะเต็มก่อนหรืออะไรเช็คดูก่อนก็ได้
ถ้าเต็มก่อนก็ไม่เป็นไม่ถึงร้อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เต็มน่ะก็เอาแค่ร้อย
อ๋อ
รู้แต่ขนาดเจ็ดเจ็ดอะไรใช่ไหมก็ได้คนละเจ็ด
ตรงตัว
มาเด้อครับ กินข้าว
ยังอีก
ไปยิ่งแบบว่า
น้ำใหญ่เอาน้ำเกิด
มันยังไม่ได้เลยนี่เนี่ยยังไม่ได้ที่เลยใช่ไหมเนี่ยว้าว้า
ลิ้นไม่รับรส
อยู่ที่หมอยวะ
น้ำไม่ดีด้วยเนาะอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ข้าวนะห้ามนางไก่ปิ้งหนัง
เห็นมันลงกับตอนรีเห็นมันลงกับตอนรีเห็นเนี่ยวานที่อะไร
อยู่บอลนะนู้นไม่ใช่นี่บอกให้ใส่น้ำปลาไปแค่ไอ้เนี่ยมันใส่โตน่ะ
ว้า
เขาเด้งต่อย
เมีย
ที่หวังแก่งมันมาแล้ว
แม่งเขาแค่ไอ้เนี่ยน่ะ
น้ำปลา
สัตว์เปลือม
น้ำปลาโหงยามแผบนั่นเนาะมันกินได้ยังไงยังวะ
จิม
จิม
แกจะพื้นนายชายโดนเนี่ย
ฮะ
แต่วันไหนมีเขากองจะโดนเถอะ
เก็บกดเด้โดนบ่อย
มาทีหลังเขาก็จะเล็กโดนสองรอบเนี่ย รอบแรกวางรอบสองชิงหัวเต็มกล่อง
แม่ดูฝันนะจนว่าอันบักง่ายเนาะเจ้านาย
ที่ให้ซับให้